เช้านี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดใสของเด็กแสบมิริน เมื่อเด็กน้อยจะได้ลองกินน้ำมะพร้าวครั้งแรกทางไซลิงแต่พอมีเด็กเห็นไซลิงนึกว่าจะได้กินยาก็รีบเดินหนีทันที พี่ตกโตต้องเรียกมาหลอกล่อให้ลองชิมไป1หลอดเท่านั้นแหละ จากเด็กที่วิ่งหนีไปเมื่อกี้ก็วิ่งตามใช้งวงเกี่ยวไหล่เกี่ยวแขนไม่หยุดจนป้อนไม่ทัน จบเช้านี้เล่นเอาพี่ตกโตถึงกับเหนื่อยกับเด็กแสบกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากเยี่ยมชมพัฒนาการของช้างน้อย และสัมผัสบรรยากาศอบอุ่นที่ร่มแดนช้าง สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือวางแผนเยี่ยมชมได้ที่เพจร่มแดนช้างได้เลยค่ะ
อันนี้โต ฝากน้องมิลินอ่ะ มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวจะขอแกะนี่ให้ แกะได้ป่ะ
พอดีมินิ
มิลินรอแป๊บลูกแล้วก็แบบใช้ ไซลิงจริงๆด้วยไซลิงจาก ห้องหมอไม่รู้ว่าหมอจะโกรธหรือเปล่า แอบ spoil และสิ้นเปลืองเล็กน้อยนะครับเอาไซลิงใหม่ เอาไซลิงใหม่มา จอ มาดู skill พี่โตก่อน ดมๆก่อนนี้ใช้ได้ป่ะ เรียกมาหนู
มินิโบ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  โบมินิโบ โบโบโบ
เดี๋ยวให้พี่โตป้อนดีกว่าผมเป็นคนถ่าย จุ๊บจิ๊บไหมลูกมาหนู เอ้ยไม่ใช่เข็มลูก มานี่ มาหนูมา จะกินไหมลูกมาจุ๊บจิ๊บเรา
โบโบโบ
ให้แตะชิมนะอ่ะ ช้าๆ ติดใจว่าอ่ะติดใจไหม แย่งคราวนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยแย่งใจเย็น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 ช้าไว้ลูก ตอนแรกวิ่งหนีตอนแรกวิ่งหนีอ่ะตอนนี้ไม่ทันแล้วอ่ะ ชอบเลยตอนแรกหนีตอนนี้แย่งเป็นช้างเซเลบต้องกิน น้ำมะพร้าวจาก หลอดไซริง ช้าหน่อยลูก มิลินมิลินเดี๋ยวมิลินทำไซลิงแตก ตอนแรกวิ่งหนีนึกว่าเข็ม
ตอนนี้ให้ทำอะไรก็ยอมหมด
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะไฮไลท์อยู่ตอนที่พี่โตจะผ่าเนื้อในให้กินเนี่ย เอาเกิดสงครามขึ้นเล็กน้อยหนูหยุดหยุดหยุดวางตัวดิหนูหยุด แล้วคุณ เรียบร้อยหน่อยคุณ อุตส่าห์โพสต์ไปเมื่อเช้าว่าเรียบร้อยหนู วางตัวดีๆลูก โตเอามะพร้าวคว่ำกันอะ เอาจะเล่นทั้งลูกแล้วเว้ย หนู น่าจะใช้ไซลินแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวครับที่เหลือน่าจะเปลี่ยนเป็นวิธีอื่น เกรงใจเหมือนกันกลัวคุณหมอมาตามว่าของหายหมายถึงไซลินหาย เอากิน
มีดึงแขน
มีดึงแขนแล้วก็แบบเอาแต่ใจตัวเองนะ โตลงคว่ำมะพร้าวขึ้นมา <laughs> รีบรีบ ใครจะไปป้อนเธอทานมิลินลูกหนู โอเคครับทุกคนครับขอสรุปความ จาก คำถามเมื่อเช้าที่ผมโพสต์ไปว่ามิลินเทียบกับช้างอื่นๆทั่วๆไป โซนแบบนี้ไหมก็ ช้างทุกเชือกลูกช้างนะครับเป็นไปตามวัยครับเหมือนเด็ก ก็น่ารักนะครับแล้วก็ซน แต่มันก็ต้องแยกนิดนึงแล้วว่าระหว่างแบบโซนแบบโซนน่ารักโซนตามพฤติกรรมนะครับ กับร้ายก็คือ ชนนะครับชน แล้วก็ทำให้คนเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ หลายเชือกนะครับหลายเชือก ต้องแยกนิดนึงระหว่างโซนน่ารักกับโซนแบบว่า พังทลายหรือว่าทำให้คนเจ็บตัวได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะครับก็ ยืนยันด้วย จำนวนช้างที่เห็นมากับตาหรือว่าเลี้ยงมากับตาด้วยตัวเองก็มิลินถือว่าเรียบร้อยนะครับเอ้า ทุกครั้งที่พูดว่ามิลินเรียบร้อยเนี่ยทุกคนก็จะแบบมองแม่มองบนกันเป็นสิบสิบคนเลยครับ ก็มิลินเรียบร้อยครับยืนยันนะครับวันก่อนก็พ่อมิ่งเมืองเขามาเยี่ยมหาเขาก็บอกว่า มิลิน นิ่งนะครับแล้วก็ slow mode มากเมื่อเทียบกับมิ่งเมืองหรือว่าเทียบกับ ช้างอื่นๆนะครับผมว่าเดี๋ยวคอยดูนะทั้งมิ่งเมืองเอ่ยนะโม ที่ผมตามอยู่ก็เห็นฝนรินนะครับแล้วก็ น้องมีนาใช่ไหมอันนั้นรุ่นใหญ่หน่อยแต่ก็ทุกคน speed มากครับ นะครับก็มีมิลินเนี่ยแหละที่ค่อนข้างจะ baby กว่าเขาหน่อยนะครับก็มิลินซนกว่า ทารินนะครับ มิลินซนกว่าทารินแต่ว่าโดยเทียบทั่วๆไปแล้วทั้งทารินแล้วก็มิลินเนี่ยถือว่าเป็นช้างค่อนข้างจะ เอาเป็นว่าลูกป้าน่ารักแล้วกันนะครับก็แม่ๆก็มองบนได้ ไม่ถึงยังไงถึงป้าพูดว่าลูกน่ารักแม่ก็ต้องเห็นด้วยครับเพราะว่า ลูกแม่ก็น่ารักอ่ะดู กี่หลอดแล้วลูก ถ้าหมดแล้วโตเปิดให้น้องกินเนื้อ เอา บอกมิลินแม่น่ารักจะไปลบกับสุนัขละ มิลินน่ารักนะครับแล้วก็ ฟังคำนะครับรู้เรื่องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เป็นช้างที่ กตัญญูกตเวทีนะครับอ่ะสรรเสริญลูกตัวเองซะเยอะแล้วครับ